สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่องพี่น้องสองG กันอีกเช่นเคยค่ะทุกคนวู้ฮู้ ซึ่งในวันนี้นะคะพี่เกดนะคะ ก็จะมารีวิวนะคะ map ชานมหมีขาวค่ะทุกคนนี่คือหน้าปกนะคะของน้อง นี่คือหน้าปกค่ะ ก็มองไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยก็จะเป็นรูปหมีแล้วก็เป็นรูปชานมไข่มุกนะคะ ทุกคน ซึ่งแบบนี้เนี่ยเห็นว่ามันแบบมันน่ารักดีอยากลองเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย โอเค อย่างแรกนะคะเรานะคะก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มารีวิวนะคะ ในครัวของเจ้าของร้านกันดีกว่า ซึ่งเราก็รับเป็นเจ้าของร้าน อันนี้ก็จะเป็นกล่องต่างๆนะคะที่ ลูกค้าสั่งนะคะ แล้วเราก็จะส่งไปยังออเดอร์ให้เขาเลย ก็จะไม่มีอะไรนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นหีบเงิน อันนี้คือหีบเงิน และอันนี้นะคะก็จะเป็นของต่างๆนะคะ ก็จะมี พิกเซลเหรอ ใช่ไหม ก็ไม่รู้สิ แล้วก็มีขนมปังแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ซึ่งอยากจะชมโมเดลเขาจริงๆนะ แบบมันน่ารักมากๆนะทุกคน ดูโมเดลเขาสิแบบสร้างออกมาได้แบบมีรายละเอียดเยอะมาก แล้วก็แถมยังมีพัดลมอีกทุกคน รัก <laughs> รักเลยเอาจริงๆ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีป้ายว่า 1 ห้องเท่ากับ 2 กลุ่ม บวก 1 โต๊ะ เท่ากับ 15K เดี๋ยวไปดูสิ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ตู้ของเค้ก แล้วก็มีเค้กต่างๆ คุกกี้ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมี เตา นี่เตา ก็จะทอดไข่เจียว ไม่ใช่ ทอดไข่ดาว แล้วก็มีแบบต้มมะหมี่ แล้วก็ มี ของต่างๆ ซึ่ง <laughs> ฉันอยากเก็บแบบนี้เอาไว้มากๆ ก็จะเก็บเอาไว้นะคะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ตู้ โคคาโคล่า ก็จะเป็นตู้โค้ก แล้วก็มีโกดังเก็บขนมทุกอย่าง ดู มันคือตัวอย่างจริงๆนะคะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องของเจ้าของ ไปดูห้องของเจ้าของกันดีกว่า ก็คือห้องของเรานั่นเอง ก็จะมีคอม3ตัว เก้าอี้ โซฟา1ตัว มีทีวีตัวใหญ่ แล้วยังมีเตียงอีก2เตียง แล้วก็ <gasps> ตู้เซฟ นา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 นของเยอะมากๆเลยทุกคน ก็จะแบบเล่นเป็นออนไลน์นะ คือแนะนำนะ เจ้าของห้องอ่ะ อย่าทำลายไข่ <laughs> นะ คือความจริงแล้วว่าถึงแม้ว่าพี่เกดเนี่ยจะเห็นของพวกนี้แต่พี่เกดก็ไม่อยากใส่ เพราะขี้เกียจใส่แล้วก็ไม่ชอบใส่ มันดูอึดอัดตา แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เวโดนัทนะคะ ก็จะเป็นพวกโดนัทแล้วก็มีของต่างๆเยอะแยะมากมายเลย เอาจริงๆนะ ฉันน่าจะมึนแน่นอน ดูดิ อาหารการกินเยอะมากๆเลยทุกคน ออเดอร์อะไรมาจัดให้หมดอย่างเงี้ย โอ้รัก โซนต่อไปก็จะเป็นโซนด้านนอกนะคะ ของห้องเจ้าของนั่นเอง โซนนี้ก็จะเป็นอันนี้ ก็จะมี เค้กชานมไข่มุกก็จะเป็นพวกตู้เก็บขนมขบเคี้ยวอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะมีอะไรนี่ เมนู เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกันอะไรเนี่ย เฮ้ยมัน เดี๋ยวกันนะมันคืออะไรเดี๋ยวกันเดี๋ยว เดี๋ยว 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 ดูสิว่ามันคือ แป๊บนึงนะ มันเก็บได้เหรอ ใช่เหรอ โอเคงั้นเรามาอ่านเมนูกันนะคะเมนูก็จะ โอ้โหแต่ละเมนู เดี๋ยวก่อน โอเค อ่านไม่ออกเลยภาษาอะไรก็ไม่รู้ ต่อไปโอ้เย็นแล้วมืดแล้วรีวิวไปซะนานเลยตรงนี้ก็จะเป็นตู้กดน้ำต่างๆนะคะหรือว่าเชลฟ์ขายน้ำนั่นเองไม่ว่าจะเป็น น้ำแร่หรือว่าจะเป็นสไปรท์หรือว่าจะเป็นแฟนตาโคคาโคล่าหรือโค้กหรือเอสมีหมดเลยนะคะแล้วก็ มีตรงนี้เป็นพวกขนมต่างๆนะคะทุกคนชอบมากในแบบเนี้ยฉันจะเก็บเอาไว้ แล้วบอกเลยนะว่ายอดการดาวน์โหลดเนี่ย ทะลุน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะทะลุหมื่นหรือแสนมันต้องน่ารักจริงๆก็เลยแบบลองดาวน์โหลดมาดูนอน ต่อไปเช้าวันต่อมานะคะก็ไปรีวิวกันต่อเลย โอเค มา รีวิวโซนนี้ไปแล้วเนาะต่อไปโซนข้างนอกนะคะก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าแบบ ให้เรานั่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไม่ต้องไปดูหรอกเพราะมันคือสำหรับผู้เล่นอื่นๆนั่นเองแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อย่าโลภอ๋อ คือเขาบอกว่าแบบอย่าเอาเงินไปเยอะใช่ไหมแต่ถ้าเป็นฉันนะ ชุดเดียวพอแล้ว คือขนาดเจ้าของแบบยังบอกว่าอย่าโลภเลยอ่ะเขาคงคิดว่าแบบคนที่มาเอา ของพวกนี้นะน่าจะแบบอยากได้เยอะๆก็เลยเอาไปซะหมดกล่องเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราจะพาไปดูโซนไหนก่อนดีงั้นเอาพาไปดูโซนนี้ก่อนก็น่าจะเป็นโซน อ๋อเป็นโซนสนามเด็กเล่นเนาะ พูดถึงก็ขาไปเล่นไหนนะ เราเป็นคนชอบเล่นอันนี้มากเลย โอเค เงาก็จะเป็นโซนแบบสนามเด็กเล่นแบบนี้ก็จะมีรถไฟเหาะอะไรอย่างนี้โอ้โหผ่านใบไม้ โอเค เรียบร้อย น้ำก็จะลงมา โอเคนะคะทุกคนแล้วตอนนี้ก็จะเป็นน้ำตกแล้วก็จะมีนี่ ปิ้วเป็นแทมโพลีนนะคะ แล้วก็ เจ้าของแบบเนี่ยดีมากเลยนะ เขากันไม่ให้เรานั้นออกไปได้ แบบเหมือนไม่อยากให้แบบเด็กเขาบาดเจ็บแบบวิ่งออกไปอะไรอย่างเงี้ย โอเค โซนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นโซนนี้เลย โซนสระว่ายน้ำ รู้สึกว่าแบบนี้นี่อาจจะเป็นพวกแบบรีสอร์ท ก็อาจจะกึ่งๆรีสอร์ทนะตรงนี้ก็ ขึ้นไปไวอย่างนี้ใช่ไหมเขาคงแบบฉันใจร้อน ฉันจะขึ้นไปแล้วก็ ปิ้ว ลงมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้คิดว่าน่าจะใช้เวลาสร้างนานอยู่พอสมควรนะ เพราะว่ารู้จักรายละเอียดเขาแล้วเนี่ย มันเยอะตรงที่ว่า ของต่างๆนะที่ไม่ได้แบบอยู่ในเกม miniworld อะ อะไรเงี้ย เยอะ ก็ใช้เวลาทำนานก็ตรงนี้แหละ แล้วก็ ลงไปแบบอย่างเชื่องช้านะ โอเค เราไม่รอละ ต่อไปโซนถัดไปนะคะก็จะเป็นโซนสุดท้ายนั่นเองนะคะทุกคนที่เราจะมารีวิวนะคะ ก็คือโซนนี้มันคืออะไร อะไรอะ ห้องน้ำชาย โอเค เราไม่ต้องเข้าไปหรอก อันนี้คือ ห้องน้ำหญิง และแถมยังมีเครื่องซักผ้าอีกด้วย อันนี้คือกระจก ก็จะเป็น โอ้โห ออกแบบ สไตล์เหมือนกันเด๊ะๆว่าแต่ห้องนี้คือห้องอะไร อยากจะแสดงว่าห้องอะไร โอเค มาโซนนี้ก็น่าจะเป็นห้องพักป่ะ ชัวร์เป็นห้องพักนะคะ สรุปที่นี่ มันไม่ใช่ร้านกาแฟหรือคาเฟ่ที่ไหน แต่มันคือคาเฟ่ผสมรีสอร์ทนั่นเอง การรีวิวรอบนี้นะคะ เป็นการรีวิวที่ ชอบมากๆนะคะทุกคน ว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คนไทยสร้างปะ ใช่คนไทยสร้างแต่ อะไรเนี่ย มันอ่านว่าอีหยังปะ อะไรเนี่ย อ๋อ โอเค น้ำส้ม น้ำแร่ โซดา มะนาว เป๊ปซี่ โอเค โอ้ตู้นี้ล่ะ ถ้าเหมือนกันนี่ ชัวร์ อันนี้ก็เหมือนกัน โอเค แล้วเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน เขาน่าจะทำเหมือนกันนะคะทุกคน โอเค การรีวิวก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอปิดคลิปหน้าคาเฟ่สุดแสนจะน่ารักตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า บ๊ายบาย